วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของสาเหตุที่ทำศัลยกรรมจมูกแล้วจมูกเบี้ยว
อ่า
ว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันมีมาจากสาเหตุอะไรบ้าง
อืม
บางคนก็ว่าอาจจะมาจากพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานของตัวเราเองไม่ดีหรือเปล่า
เหมือนพูดเหมือนก่อสร้างเลยนะ
เออ <laughs> หรือเอาผมไปเจอมา บางคนเขาบอก หรือว่าอาจจะเป็นที่ฝีมือของคุณหมอที่ทำให้หรือเปล่า
อ่า
ที่แบบเบี้ยวนะเดี๋ยวนี้เราก็จะมาคุยกับนายแพทย์กฤษฎาโกวิทวิบูลย์นะครับ ภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ อาจารย์ก็จะอยู่ในหน่วยของการศัลยกรรมนะฮะเออจมูกนะครับ
อืม
อาจารย์อาจารย์สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหยกคุณอ่ำได้ยินนะครับ
ได้ยินครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ได้ยินค่ะ
ครับผม
โหนี่แฟนคลับอาจารย์เพียบเลยนะฮะใน Facebook นะครับ
ใช
ตอนนี้แฟ่นคลับอาจารย์เข้ามาแล้วนะฮะก็ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังท่านไหนนะครับ อยากจะถามเกี่ยวกับเรื่องของศัลยกรรมจมูก อ๋อหรือว่าเรื่องจมูกก็ก็ถามอาจารย์ได้นะครับ ก็สามารถ ถามเข้ามาที่ Facebook นะครับ MCOTNews เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์ศูนย์ห้า หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้นะเออที่
ใช่ค่ะ
ไลน์ แอด
แอด เอ็มคอร์
เอ็มคอท News นะครับ
นิวส์ ค่ะ
อ่า ครับ อาจารย์อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุที่ทำศัลยกรรมจมูกแล้วจมูกเบี้ยวเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากอะไรครับอาจารย์
คือจริงๆต้องเท้าความก่อนนะฮะที่คุณหนามเกริ่นเกิดมาเมื่อกี้ที่บอกว่าเกิดจากโครงสร้างของตัวเองของคนไข้เองก็ถูกส่วนหนึ่งเกิดจากฝีมือของศัลยแพทย์ที่ทำการผ่าตัดก็ส่วนหนึ่งจริงๆถ้ามองสั้นๆเนี่ยผมบอกว่ามันเกิดได้จากได้สองหรือสามสาเหตุนะครับหลักๆที่จะแบ่งก็คือจากจากคนไข้เองนี่ก็ถูก
อืม ครับ
จากหมอที่ผ่าตัดก็ถูกแล้วก็จากวัสดุที่ใช้เสริมอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เบี้ยวได้เหมือนกันครับผม
ค่ะ อืม
ครับ
จะมาลงในรายละเอียดกันนะครับผม
อืมครับ
ที่เป็นจากสาเหตุของคนไข้เองเนี่ยก็เลยจริงๆนะพื้นฐานคนไข้เองเนี่ย คนไข้เนี่ยที่จะจมูกจะตรงหน้าสองข้างจะสมมาตรกันแล้วก็ตำแหน่งคิ้วตำแหน่งตาจมูกอยู่ตรงกลางปากอยู่ระหว่างคิ้วโดยตรงเนี่ยจริงๆพบว่าในคนปกติเนี่ยโอกาสที่ ใบหน้าสองข้างจะไม่สมมาตรหรือไม่เท่ากันเนี่ยก็เกิดได้เยอะนะครับบางทีอาจจะถึงเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่จมูกข้างไม่เท่ากันแล้วเรามาลงรายละเอียดลึกๆเนี่ยกระดูกจมูกความโป่งนูนก็อาจจะไม่เท่ากันไอตัวผนังกั้นจมูกหรือที่เรียกว่าเซปตัมแล้วก็กระดูกอ่อนต่างๆอาจจะไม่เท่ากันบางคนปลายกระดูกเนี่ยกระดูกอ่อนก็จะไม่เท่ากันก็นั่นแหละฮะก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกันว่าเมื่อพื้นฐานไม่ไม่เท่ากันเนี่ยพอเสริมอะไรวางไว้ข้างบนเนี่ยโอกาสที่จะเห็นความไม่เท่ากันหรือความเบี้ยวก็จะเจอเยอะขึ้นอันนี้คือเรื่อง
อืม อืม
ตัวคนไข้เองนะครับ
ครับ
อย่างที่สองก็คือเรื่องจากฝีมือของแพทย์ก็คือเกิดจากไอ้วัสดุที่ใช้เสริมเนี่ยมันไม่ได้เหมาะสมกับคนไข้พอนี่ออกใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
วัสดุที่ใช้เสริมในส่วนใหญ่ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเนื่องจากว่าโครงสร้างเนี่ยร้อยทั้งร้อยคนไข้เนี่ยจะมาเสริมจมูกจะไม่ค่อยได้มาลดจมูกจะมีบ้างเหมือนกันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการเสริมเนี่ยเวลาใส่วัสดุเนี่ยถ้าวัสดุที่ใช้มันไม่ได้เหมาะกับ คนไข้มากเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาได้อย่างเช่นคนไข้เนื้อน้อยผมชอบพูดนะเนื้อน้อยปลายน้อยเนี่ยจะต้องการจะโด่งพุ่งเลยทั้งโด่งแล้วก็พุ่งอยู่ปลาย slope ปลายพุ่งเนี่ยพวกนี้บางทีพอหมอตามใจหรือว่าแบบทำพยายามทำให้สิ่งที่คนไข้ต้องการเนี่ยมันกลับสร้างแท่งซิลิโคนที่ยาวไปไม่เหมาะสมนึกออกใช่ไหมฮะ
ครับ
พอยาวไปไม่เหมาะสมเพราะมันไปอยู่ในพื้นที่ที่มันจำกัดนะครับมันก็จะทำให้เกิดอาการพอแรกๆอาจจะดูไม่ได้มีปัญหาแต่พอนานๆเนี่ยเริ่มมีการแผลหดรั้งเกิดสร้างพังผืดเกิดสร้างปลอกหุ้มตัวซิลิโคนที่เรียกว่า capsular เนี่ยก็จะเกิดอาการบิดเบี้ยวไปได้นะครับเนื่องจากว่าเราใช้แท่งที่มันไม่เหมาะสมหรือว่าการวางมันไม่พอเหมาะกับลักษณะโครงสร้างของคนไข้อันนี้คือเกิดจากหมอละ
อืม ครับ
นะครับก็ต้อง balance ดีๆอย่างที่สามก็คือเกิดจากวัสดุเองวัสดุที่ใช้เสริมเนี่ยส่วนใหญ่ปัจจุบันก็มีอยู่สามสี่แบบหนึ่งก็คือเป็นแบบที่ สังเคราะห์นะครับก็จะเป็นซิลิโคนไม่ก็เป็นกลุ่มที่พวก Gore-Tex Gore-Tex ก็คล้ายๆซิลิโคนนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือใช้วัสดุของร่างกายเราเองเช่นซี่โครงอะไรเนี่ย การใช้
อืม
ซิลิโคนเนี่ยนานๆไปมันจะเกิดการสร้างแคปซูลมาหุ้มซิลิโคนบางทีก็จะเกิดมีความหดรั้งอะไรได้อันนั้นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีปัญหาหรือว่าตัวซี่โครงเองที่บางคนมองว่าการใช้ซี่โครงเป็นวัสดุเสริมที่ดีที่สุดเป็นของเราเองไม่มีปัญหาเนี่ยแต่มันก็มีเหมือนกันพอระยะผ่านไปเนี่ยซี่โครงมันจะมีการบิดการคดนะครับเขาเรียก warping หรือว่าการบิดคดของซิลิโคนเองก็ทำให้ดูเบี้ยวได้แต่บางทีมันไม่ค่อยได้เกิดเร็วนะไม่ได้เกิดเร็วแบบพวกซิลิโคนบางทีครึ่งปีปีหนึ่งถึงเริ่มเห็นการบิดเบี้ยวการโค้งของตัวซี่โครงเองก็ได้อันนี้ก็เป็นปัจจัยของวัสดุที่ใช้ในการเสริมครับผม
อืม
อืม
อืม ครับ อาจารย์ถ้าย้อนไปไปในข้อแรกสาเหตุแรกอย่างที่อาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นที่โครงสร้างของคนที่จะทำเอง แล้วแบบเนี้ยมีวิธีแก้ไขยังไงครับอาจารย์
วิธีแก้ไขเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับการการเลือกวิธีผ่าตัดนะครับปัจจุบันคุณอ่านคุณหยกจะได้ยินว่าคนบอกว่าแก้ไขโครงสร้างต้องโอเพนเท่านั้นเปิดไปดูทั้งหมดแล้วก็ปรับแต่งโครงสร้างพื้นฐานให้มันให้มันเท่าเทียมกันมันเหมือนกับเวลาที่สมมติว่าคนไข้เนี่ยกระดูกจมูกไม่เท่ากันใช่ไหมฮะลักษณะ
อืม ครับ
ค่ะ
ของ มีผนังกั้นจมูกคดเนี่ยมันก็ของเดิมเหมือนพื้นพื้นเราไม่เรียบอ่ะเหมือนก่อสร้างนะเมื่อกี้คุณหยกแซวคุณอ่านใช่ไหมฮะเหมือนก่อสร้าง
ใช่ค่ะ
<laughs>
อันนี้ก็เหมือนกันพอพื้นมันเป็นหลุมเป็นบ่อมันไม่เรียบเนี่ย วางถนนหรือปูพื้นที่มันเรียบไปเนี่ยในพื้นที่มันไม่เรียบผลมันก็คือมันจะไม่เรียบถูกไหมฮะ
อืม
ค่ะ
คล้ายๆกันถ้าเราเหลาซิลิโคนให้มันสมมาตร symmetry เลยไปวางอยู่บนพื้นของกระดูกที่มันไม่สมมาตรเนี่ยยังไงมันก็บิดมันก็เบี้ยวนั่นแหละครับประมาณนั้นฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะทำการแก้ไขโดยการที่เราจะทำแบบ
อืม อืม
close ก็คือใช้เหลาซิลิโคนใส่เข้าไปเฉยๆเนี่ยบางทีเราต้องปรับตรงท้องตรงซิลิโคนเนี่ยให้มันไม่เท่ากันบางทีผมจะบอกคนไข้นะเวลาทำบอกว่าเนื่องจากกระดูกไม่เท่ากันเนี่ยผมอาจจะตะไบหรือต่อกระดูกไปได้บ้างให้มันเรียบขึ้นแต่ว่าส่วนที่มันไม่เท่ากันจริงๆเนี่ยเราจะต้องเหลาท้องซิลิโคนให้มันไม่สมมาตร
อืม
ฉะนั้นผมจะ
อ๋อ
เราไปไปถอดไปถอดกับหมอคนอื่นเนี่ยไม่ใช่ผมเนี่ยจะให้เขามาว่าหมอนะว่าหมอเหลาไม่เท่าเหลาไม่เลยเพราะว่าหมอเหลาให้มันปรับให้ท้องมัน
อืม
อ๋
สมมาตร
อ๋ ม
ความนูนความยุบที่มันไม่เท่ากันนึกออกไหมผมจะแจ้ง
ค่ะ
ครับ
คนไข้
เข้าใจ แล้ว
ทำเลยนั้น
ก็คือเราปรับเพื่อให้เหมาะกับคนไข้คนนั้น
ส่วน ใช่ครับ
อืม
อืม
ส่วนถ้าเรา approach แบบการใช้วิธีการ open เนี่ยนี่มันเปิดไปมองเห็นละ
อืม
พอมองเห็นเสร็จเราก็ปรับพื้นฐานได้อย่างเช่นกระดูกไหนบางทีก็ใช้กรอกระดูกใช้ตอกกระดูกใช้ตะไบกระดูกใช้ตอกกระดูกเพื่อปรับพื้นให้มันสมมาตรกันนะครับ
อืม
ก็จะแบ่งรายละเอียดจริงๆเนี่ยข้างบนเนี่ยมันเป็นส่วนของกระดูกจมูกนะครับเวลาจมูกเนี่ยด้านบนหนึ่งในสามจะเป็นกระดูกเราก็ใช้การตอกการเกลาการกรอนะครับส่วนตรงกลางเนี่ยก็เป็นผนังกั้นโพรงจมูกเป็นกระดูกอ่อนเนี่ยเราก็ใช้การเย็บการดามให้มันตรงนะครับส่วนปลายจมูกเนี่ยเป็นกระดูกอ่อนเราก็ใช้การตั้งการยึดการอะไรให้มันสมมาตรกันอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขสำหรับวิธีการ approach หรือว่าการเปิดแบบแบบ open นะครับ
อื
อืม
ม
การเป็นแบบเปิดฉะนั้น principle หรือหลักการเนี่ย close open เนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่งครับผม
ครับโอ้มันอาจารย์แล้วอย่างอย่างสามหรือสี่สาเหตุที่ที่อาจารย์กล่าวมาข้างต้นเนี่ยเราเราเจอแบบไหนบ่อยที่สุดครับที่มันมันทำให้เกิด
อืม
การที่จมูกจะเบี้ยวจากการทำศัลยกรรมอะครับอาจารย์
ครับผมคือผมเท้าความนิดนึงนะให้ผลแทรกซ้อนที่เจอเยอะที่สุดของการทำจมูกแบบเสริมเนี่ย
อืม
เราก็มีการศึกษามานานมีหลายประเทศอ่าผลแทรกซ้อนที่เจอเยอะที่สุดแล้วก็เป็นผลแทรกซ้อนที่ไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวหรือยิ่งใหญ่อะไรก็คือทำไปแล้วเนี่ยมันเบี้ยวมันคดอันนี้ผลแทรกซ้อนที่เจอเยอะที่สุด
ค่ะ
ครับ
เจอรองลงมาได้ก็คือเช่นอ่ามีเลือดคั่งหลังทำใหม่ๆอันนี้เจอน้อยลงมาหรือว่ามีการติดเชื้อหลังทำเจอน้อยลงมาสุดท้ายพอทำไปนานๆแล้วมันบางมันมันก็จะมีความใกล้ทะลุหรือทะลุเนี่ยก็เป็นผลแทรกซ้อนที่เจอได้
อืม
อืม
ในที่น้อยลงมานะครับไอการบิดเบี้ยวเนี่ยเจอเยอะสุดแล้วก็
อืม
สาเหตุจริงๆผมว่าเป็นเป็นได้เกือบทุกสาเหตุนะครับเพราะว่าเพราะว่ามันมันก็เป็นการประกอบร่วมกันฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีการอ่าเรียกอะไรล่ะป้องกันหรือว่าแก้ไขปัญหาที่มันเกิดได้ว่ามันจะเกิด
ครับ อืม
เป็นเกิดจากคนไข้เองเราก็ต้องคุยกับคนไข้ก่อนว่ามันมีแนวโน้มที่มันจะไปตาม พื้นที่มันไม่เรียบฉะนั้นหมออาจจะต้องปรับแท่งให้มัน ล้อไปกับพื้นที่มันนูนที่มันยุบอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะเกิดจะแก้เรื่องของ หมออย่างที่ทำก็คือต้องบอกว่าอย่าให้โด่งพุ่งมากยาวมากโอกาสบิดเบี้ยวมันก็จะสูงขึ้นนะครับบางทีไปปรับให้มันรับกับอ่าเรียกอะไรผมเข้าใจครับว่า
อืม
อ่าต้นทุนคนไข้ที่มีอะครับให้มันเข้า
อืมครับ
เราอย่าไปอย่าไปฝืนธรรมชาติมากเพราะถ้าฝืนธรรมชาติเดี๋ยวธรรมชาติก็จะลงโทษเราเอง
โอ้
อ๋อ
อาจารย์คะแล้วงานของการปรับแก้ให้สมมาตรกันอย่างที่อาจารย์บอกเพราะว่าต้นทุนของแต่ละคนหรือพื้นฐานของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะวิธีความแบบยากง่ายหรือว่าที่มันจะทำให้แบบที่บอกอาจารย์บอกว่าผ่าตัดเปิดแล้วบางคนก็แบบอาจารย์ไปเสริมหรือไปทุบบางส่วนอย่างเงี้ยค่ะหรือเราทำเท่าที่มีของเราอันไหนจะให้ผลและเกิดผลผลกระทบน้อยกว่าค่ะหลังจากที่เราผ่าตัดเสร็จแล้วอะค่ะอาจารย์
อืมผมว่ามันจะมันจะไม่ได้แยกเป็นชนิดไหนอย่างเดียวเลยนะครับผมว่ามันเป็นการ
อืม
combine หรือรวบรวมกันในทุก
อ๋อ
อืม
ๆนะครับก็คือในส่วนของคนไข้เองอาจจะต้องรับทราบอย่างแรกว่าจริงคนไข้เนี่ยไม่ค่อยรู้นะว่าจริงหน้าไม่เท่ากันหรือว่ารูจมูกไม่เท่ากันปีกจมูกรูไม่เท่ากันอะไรเงี้ยบางทีผมมาถึงเวลาปรึกษาคนไข้ก็จะบอกเลยเนี่ยหรือเวลาผมที่สอนหนังสือเวลาสอนนะลูกศิษย์อะไรก็จะแบบว่า
ครับ
เออทีคนไข้ก็บอกว่าอ่ะเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าจริงๆจมูกไม่ได้อยู่ตรงกลางหน้าแล้วก็อ่าไอตัวริมฝีปากก็อยู่ไม่ตรงกับจมูกอะไรเงี้ยฮะ
อืม
อ๋อ
ใจแล้วว่าคิ้วเนี่ยคิ้วมันข้างซ้ายสูงกว่าข้างขวาลูกตาข้างขวาสูงกว่าซ้ายใบหน้าข้างซ้ายเรียวข้างขวาฟ้านอะไรเงี้ยที่คนไข้ไม่เคยเรคเข้าใจไม่เคยสังเกต
ใช่
ก็มา
อืม
ถามก็เลยจะแจ้งเขาทราบว่าโอเคเนี่ยอ่าของคุณเนี่ยมันมีเนื่องจากกายวิภาคของคุณเป็นอย่างนี้ซึ่งไม่ต้องตกใจเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนมันก็ไม่เท่ากันนี่ออกไหมฮะ
อ่าครับ
อืม
เท่ากันเป๊ะ symmetry แบบจ๋าๆมันดูจากกระจกอะไรเลยจะน้อยก็จะปลอบใจเขาแล้วก็จะค่อยๆแนะนำว่าอ่าฉะนั้นเนี่ยในกลุ่มเนี่ยมากน้อยยากง่ายจะเป็นยังไงแล้วก็โอกาสที่มันจะบิดเบี้ยวไปตามพื้นของโครงสร้างที่มันไม่ตรงเนี่ยมันมีมากน้อยขนาดไหนแล้วก็อย่างเคสที่มีทรัพยากรน้อยมันจะบอกว่าตรงที่อยากได้อาจจะคล้ายแต่ว่าจะไม่เหมือนเป๊ะเพราะถ้าเหมือนเป๊ะเนี่ยโอกาสมีปัญหาหลังทำจะเยอะมากเพราะมันเป็นการฝืนกับทรัพยากรที่เรามีเกินไปประมาณนั้นนะฮะก็ต้องก็ต้องใช้รวมร่วมกันทั้งสองแบบ
อืม อืม
อื
อ๋อนะอย่างอย่างอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยอย่างอย่างสมมุติตาอันเนี้ยเข้าใจได้ผมก็เคยสังเกตเหมือนกันแต่ที่อาจารย์บอกว่าบางทีบางคนปากอาจจะไม่ได้อยู่ตรงกลางแล้วจะมาต้องเป๊ะขนาดนั้นโอ้อันนี้ก็ไม่เคยสังเกตเหมือนกันนะครับอาจารย์
ม เออ
ครับผม
แสดงว่าอย่างบางคนที่เหมือนเขาพูดว่าแต่ละคนจะมีมุมสวยของการถ่ายรูปนี่มันมันเกิดมาจากอันนี้ด้วยไหมครับอาจารย์
ใช่มันคือ มันคือเรื่องจริงอ่ะ
ครับครับอันอันนี้อันนี้ส่วนหนึ่งบางทีคนไข้คนไข้เนี่ยจมูกยังไม่ได้มีความอ่าเตี้ยอะไรนะฮะสันก็มีจริงๆแต่ว่าเนื่องจากว่าคนไข้บางคนเนี่ยเขามีความกว้างของไอ้ตัวกระดูกจมูกนึกออกใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยพอถ่ายหน้าตรงเนี่ยมันเหมือนกับอ่าผมพูดเทียบอย่างนี้เหมือนกับว่า อ่าภูกระดึงรู้จักภูกระดึงนะคุณนันคุณหยกที่ราบ
ค่ะรู้จักค่ะ
ครับ
ภูกระดึงนี่สูงใช่ไหมฮะแต่ดูจากบนสมมตินั่งเฮลิคอปเตอร์มองลงมาเนี่ยภูกระดึงก็จะดูไม่ได้เรียวไม่ได้ชันเพราะว่ามันเป็นที่ราบสูงเหมือนกันเวลาคนบางคนเนี่ยกระดูกจมูกมีสูงแต่ว่ามองหน้าตรงแล้วเหมือนกับไม่ค่อยมีจมูกเลยไม่มีมิติ
อืม ค่ะ อาจารย์เห็นภาพ อ่าใช่
แต่พอมองด้านข้างหรือโดนเอียงเนี่ยแล้วก็จะดูมองเห็นว่ากระดูกเนี่ยจมูกไม่ได้เตี้ยเลยโด่งดีเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าเนี่ยฮะกระดูกเขากว้างฉะนั้นเนี่ยที่มุมเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าคุณไม่อยากทำอะไรกับชีวิตมากนะคุณก็ถ่ายเซลฟี่หรือถ่ายรูปเนี่ยหันสี่สิบห้าองศาหรือหัน
อืม
อืม
ข้างเนี่ย
อืม
ก็จะก็จะดูสวยเองโดยไม่ต้องทำอะไรแต่คุณบอกว่าชีวิตจริงไม่ใช่บางทีเขาก็อยากมีมุมหน้าตรงที่จะสวยงามมากนึกออกใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มไอ้กลุ่มพวกนี้ที่กระดูกกว้างถึงแม้จะเท่าหรือไม่เท่าเนี่ยเราก็จะทำได้ด้วยการที่ทำให้
อืม
ทุบกระดูกจมูกหรือทำให้กระดูกจมูกมันเรียวขึ้นโดยการ ตอกผ่านกระดูกจมูกอะไรประมาณนี้ครับก็จะปรับให้ให้มีมุมที่มันเรียวขึ้นทั้งทางด้านหน้าตรงแล้วก็ทางด้านข้างหรือด้านเอียงสี่สิบเก้าองศา
อืม อ๋อ
ครับผม รายละเอียดครับผม
ครับ อาจารย์มีมีคุณผู้ฟังถามมาบอกว่า อาจจะแบบอายุเยอะแล้วหย่อนคล้อยแล้วไม่กล้าทำศัลยกรรมเลยแต่ว่าก็เห็นบางคนทำมาแล้วก็สวยก็ดีใจด้วยแต่ตัวเองเนี่ยกลัวเข็มมากเลย ก็เลยแบบอาจจะไม่กล้าทำแต่ว่า คุณผู้ฟังเนี่ยถามมาว่าวันเนี้ยเออเห็นมีข่าวดาราคนนึงเขาถึงเพิ่งไปทำ ศัลยกรรมออกมาแล้วแบบออกข่าวว่าทำแบบโฟมขึ้น เอออันเนี้ยมันมีแบบโฟมไหมครับอาจารย์
เป็นยังไงครับคุณหนันขอโทษที
เขาเขาเขาคุณผู้ฟังถามมาว่าใช้แบบโฟมอ่ะ ใช้เป็นเหมือนน่าจะเป็นมีการเอาโฟมมาเป็นต้นแบบหรืออะไรอย่างนี้ไหมฮะอาจารย์
อ๋อ ต้นแบบในการเสริมจมูกเหรอฮะหรือไม่ในการในการ
น่าจะประมาณนั้นนะครับอาจารย์
อ่าอ่าหลังหลังหลังเทคโนโลยีจะมีเยอะขึ้นนะนะฮะในการที่จะแบบว่าทำในการ plan หรือว่าในการที่จะ
อืม
เลือกวัสดุที่ใช้ในการ ในการเสริมใส่บางทีเขาเรียกทำเขาเรียกภาษาทางการแพทย์เขาเรียก patient specific implant
อืม
ก็คือทำไอ้วัสดุเสริมเนี่ยที่เหมาะกับ คนไข้เลยนะครับเขาจะทำเทคโนโลยีการเช่นเขาจะถ่ายภาพคอมพิวเตอร์สามมิติของคนไข้ก่อนนะครับแล้วเขาจะไป
อ๋อ ครับ
อืม
ทำผ่าน computer assisted design หรือ ซี เอ ดี เทคโนโลยีของของคอมพิวเตอร์ในการที่จะมาปรับดูว่าเอออย่างนี้สวยไม่สวยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาดีไซน์แล้วว่าไอ้ลักษณะของไอ้ตัวซิลิโคนที่จะเสริมอย่างเช่นที่ทำก็แบบจะมีซิลิโคนที่เสริมคางเสริมจมูกเสริมหน้าผากอะไรเนี่ยเขาจะมี
อืม อืม
ลักษณะที่เฉพาะสำหรับคนไข้คนนี้แล้วเขาก็จะไปทำผ่านเครื่อง ทรี ดี Printing เสร็จแล้วก็จะปริ้นซิลิโคนมาแล้วก็มาทำฆ่าเชื้อแล้วก็ใส่เข้าไปเฉพาะคน
อืม
เทคโนโล
อ๋อ
ยีต่อไปจะมีเยอะขึ้นนะครับเป็น ทรี ดี Printing เหมือนกับเหมือนกับเราปริ้นโมเดลอะไรเงี้ยคุณอ่าน
ครับ
อืมค่ะ
ออกใช่ไหมฮะ แต่ว่านี่ไม่ใช่ปริ้นโมเดลแล้วมันปริ้นไอซิลิโคนทางการแพทย์ที่สามารถที่จะใส่เข้าไปในในตัวคน
อืม
ประมาณนั้นครับ
ครับอาจารย์
แต่เป็นกลุ่มพวกนี้นะฮะผมไม่แน่ใจแต่ว่าลักษณะกลุ่มพวกนี้จะมีมากขึ้นก็มีโฆษณาหลายๆที่ที่แบบว่าโอเคเนี่ย ทำสแกนเสร็จแล้วส่งไปทำซิลิโคนที่เกาหลีส่งกลับมาแล้วก็เสริมแล้ว
อืม อ๋อ
โคนเลยตรงไหนตรงนั้นเหมาะสำหรับคนนี้คนเดียวเป็น patient specific implant ก็คือทำมาเฉพาะบุคคลเป็นลายๆไปเลยอะไร
อ๋อ
อืม
อย่างอย่างนี้หมอยังต้องกลับมานั่งเหลาอีกไหมครับอาจารย์
ต่อไปอนาคตน่าจะเป็นรูปแบบนั้นนะครับแล้วก็ผมก็มองว่ามันก็จะมี เทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วไปเรื่อยๆหมายต่อไปที่ผมที่ผมกำลังคิดว่าน่าจะมานะแต่ว่าแต่ว่าอาจจะไม่เร็วนะก็คือต่อไปเราอาจจะแทนที่เราจะต้องแบบมาใส่ซิลิโคนแล้วก็จะมีผลแทรกซ้อนจากซิลิโคนใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
ค่ะ
ต่อไปเราอาจจะทำจะทำเหมือนกับว่าอ่าอ่าทำ ทรี ดี Printing ให้ทรงเป็นเป็นตัวเสริมเนี่ยให้เหมาะกับเขาแต่ว่าวัสดุที่เสริมเนี่ยเขาเรียกเป็นเหมือนกับเป็นโครงเฉยๆหรือว่าภาษาศัพท์การแพทย์เขาเรียก scaffold เป็นโครงเป็นโครงตาข่ายเหมือนเป็นแบบ
อืม อ๋อ
เสา โครงสร้างเฉยๆแล้วหลังนั้นแล้วก็ฉีดเซลล์เหมือนกับเราเอาเซลล์ของกระดูกอ่อนคนไข้มาจากในโพรงจมูกหรือในหูก็ได้เราก็ไปเพาะ
อืม
ไปเพาะไอตัวเซลล์กระดูกอ่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็เอาเซลล์กระดูกอ่อนไปใส่เข้าไปในไอตัวโครง scaffold ที่เราที่เราที่เราเตรียมไว้อย่างเงี้ยหลังจากนั้นเราไปเสริมใส่ในจมูกคนไข้แล้วก็เราก็หวังว่าพอไอโครงร่างของของของทรงที่มันเสื่อมสลายไปเนี่ย
อ๋อ
จะพอดีกับไอกระดูกไอเนื้อเยื่อที่เป็นเซลล์ของกระดูกอ่อนที่โตขึ้นเป็นกระดูกอ่อนพอดีซึ่งต่อไป
โอ้
โอ้
มันก็จะกลายเป็นกระดูกอ่อนคนไข้ไปเลยในอนาคตนอกใช่ไหมฮะอัน
โอ้โห
โอ้
นี้ก็
อ่า
นึกออกนี่
โอ้โห
ก็ข้าม
จินตนาการตามอาจารย์
ล้ำมากเลยครับอาจารย์
เออจินตนาการตาม
จะไม่มีแทรกซ้อนอะไรไม่มีความทะลุไม่มีอะไรเลยแต่ว่าพอจะถึงจุดนั้นต้องใช้เวลานานนะเพราะว่าจริงๆเซลล์ของกระดูกอ่อนเนี่ยมันมันแทบจะต้องมันต้องการออกซิเจนมันต้องการอาหารแต่ว่าตัวมันเองมันก็
อืม
มันต้องการไม่เยอะฉะนั้นเนี่ยบางทีมันก็มีไอ ความยากง่ายนิดนึงในการที่จะใส่ลงไปแล้วมันจะอยู่ได้รอดเป็นตัวกระดูกอ่อนจริงหรือเปล่ามันเปลี่ยนไปกลายเป็นเซลล์อื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่ง
อืม อ๋อครับ
ที่ต้องค้นคว้ากันต่อแต่ว่าหลักการนี้คือเป็นโมเดลที่คิดว่าถ้ามันเป็นไปได้อนาคตเนี่ยทุกอย่างก็จะเป็นระบบการแทนแล้วก็
อืม อืม
การรักษาหรือซ่อมแซมแทนที่จะใช้บางส่วนของร่างกายเราไปซ่อมแซมเองเนี่ยเราจะเพาะ มันก็มีต่างประเทศที่เพาะอวัยวะเทียมเช่นหลอดลมเนี่ยครับกระเพาะปัสสาวะหัวใจไตเนี่ยกระเพาะมาในเครื่องมีเครื่องจะเป็นคล้ายๆมดลูกเทียมฮะเขาเรียก
อืม อืม อ๋อ
bioreactor ในการเพาะไอ้ตัว
ครับ
อวัยวะเทียมพวกนี้นะครับแล้วก็แล้วก็เอามาใส่เป็นจริงๆก็มีก็มีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วแล้วก็หลากหลายครับผม
อืม ครับ
อันนี้แบบอาจารย์พูดไปจินตนาการตามนึกถึงว่าเป็นแบบ เป็นจักสานนะคะที่เรากับสารเป็นโครงสร้างเรามาวางไว้เดี๋ยวเนื้อเยื่อก็จะขึ้นเองอะไรเงี้ยเออ
อ่านึกนึกถึงแบบอาจอาจจะเป็นแปลงผักก็ได้ที่แบบว่า
เออ
มีมีนั่งร้านมาวางไว้ให้เดี๋ยวตำลึงก็จะเลื้อยไปเองแล้วก็เต็ม
เออใช่
อ่า
อาจารย์ค่ะมีเรื่องอยากสงสัยจะถามค่ะที่อาจารย์ถึงพูดถึงความสมมาตรของหน้าอันนี้อันนี้เป็นความสงสัยส่วนตัวคืออยากรู้ว่าเวลาเราวัดเราวัดยังไงคือหยกอะเคยคุยกับแบบอาจารย์ที่ทำผมคือวัดแบบหัวล้านก็คือว่าอ่ะเอามือของเราที่ระหว่างหัวคิ้วอะค่ะวัดไปถึงกลางคิ้วว่าเป็นง่ามตัวเอ็มหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณสิบเอ็ดเซนอย่างเงี้ยแต่ว่าความน่าสมมาตรของเราอะค่ะเราวัดจากอะไรคะเวลาคุณหมอผ่าตัดเนี่ยเราเอาไม้บรรทัดมาวัดไหมหรือว่าเราวัดดูยังไงอะคะ แล้วความไม่สมมาตรของหน้าเราเนี่ยมันเกิดจากเช่นสมมุติว่าเราเป็นคนชอบนอนตะแคงซ้ายมากเป็นพิเศษหรือเปล่าหน้าเราข้างนี้ก็เลยยุบเพราะหน้าข้างขวาของเราก็เลยแบบบานกว่าอะไรอย่างนี้มันเกี่ยวกันไหมคะ
อืมจริงๆจริงๆเดี๋ยวเอาทีละทีละคำถามนะไอ้ที่แบบว่าวัดไงสมมาตรเนี่ยส่วนใหญ่อ่ามันจะมีการศึกษามาอยู่แล้วแหละแต่ว่าไอ้การวัดสมมาตรเนี่ยจริงๆสมัยก่อนเนี่ยเวลามันเป็นสมัยเรเนซองส์เลยนะเวลาที่ศิลปินดาวินชีหรือ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
อะไร
ครับ
จะสอนสอนลูกศิษย์วาดรูปหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องมีเขาเรียกใบอ่า neo classical canon เหมือนกับว่าการกำหนดสัดส่วนใบหน้าของคนน่ะ จริงๆการกำหนดสัดส่วนใบหน้าคนมันมาจากยุคจากยุคเรเนซองส์จากยุค
อืม
อืม
โรมันที่เป็นการศิลปะในการวาดหน้าคนให้เหมือนมาก่อน นี่หรอก
อืมครับ
ค่ะ
เพราะว่า Neoclassical Canon หรือว่าไอ้ตัวกฎสมัยก่อนนะจริงๆก็เป็นการกะคร่าวๆซึ่งซึ่งจริงๆชีวิตจริงไม่เหมือนกัน จะมีอ่านักอ่า นักวิทยาศาสตร์นะครับ แอล เอส Lockhart เนี่ยเขาจะมานั่งวัดจริงๆเป็นเจ้าพ่อในการวัดสัดส่วนใบหน้าคนเลยเขาจะมีงานวิจัยมาเป็น
อ๋อ
สองสามร้อย paper ที่เป็นแบบบวกเกี่ยวกับการวัดอย่างเดียว นะครับแล้วเขาก็มาบอกว่าสัตราส่วนของหน้าผากกว้างๆขนาดนี้นะครับใบหน้าด้านด้านบนลงล่างมาแบ่งเป็นสามส่วนก็คือหน้าผากแล้วก็ระหว่างหว่างคิ้วถึงจมูกจากจมูกถึงคางอะไรเงี้ยจะเป็นสัดส่วนที่เหมือนจะเท่ากันแต่ว่าจริงๆก็เป็นส่วนล่างก็จะยาวกว่าหรือว่าใบหน้าหน้าตรงเนี่ยเวลาขีดเส้นดิ่งลงมาเนี่ยตรงกลางเนี่ยก็แบ่งได้เป็นห้าส่วนอะไรประมาณนี้
อืม อืม
จากใบหูมาถึงหางตาจากหางตามาถึงหัวตาแล้วก็ตรงกลางก็คือตรงหัวตาสองข้างถึงกันอะไรประมาณนั้นมันจะมีการศึกษาอย่างนั้นอยู่แล้วซึ่งซึ่งการศึกษานั้นไม่ได้บอกว่าถ้าเข้ากับกับค่านี้มันเป็นค่าที่สวยงามนะต้อง
ครับ
อืม
บอกนิดนึงไอ้ค่าที่เขาศึกษาเนี่ยถ้าพูดจริงๆเหมือนกับเอาไปวัดคนอ่าสองสามพันคนหรือหมื่นคนแล้วก็มาวัดดูค่าเฉลี่ยมันคือค่าค่าปกติหรือค่านอร์มอ่ะซึ่งไอ้ผลที่ได้จากการวัดเนี่ยอาจจะไม่ได้ใช้ในการ
อืม
เรื่องของความสวยงามโดยตรงเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางคนเนี่ยหน้าได้สัดส่วนตามนี้จริงๆแต่ว่าดูโดยรวมแล้วมันไม่ใช่ความสวยงามไง
อื
อาจจะดูไม่ได้สวยมากคนสวยงามจริงๆไอ้สัดส่วนอาจจะไม่ได้ตรงตามนี้ก็ได้แต่ว่าค่านี้เขาเรียกว่าค่าเหมือนเป็นค่านอร์มหรือค่าปกติของคนทั่วไปที่เขามี
ม อืม
ซึ่งมันจะมีประโยชน์ในการที่จะไม่ทำสวยงามนะมันมีประโยชน์ที่ในการทำเสริมสร้างหรือว่าแก้ไขความผิดปกติ
อ๋อ
ครับ
คนที่เป็นปากแหว่งเพดานโบกคนที่เป็นตาห่างหรือว่าในโรคบางโรคอ่ะที่มันไม่ได้ที่มันไม่ได้สมสมมาตรหรือไม่ได้เข้าส่วนกับสัดส่วนคนปกติอ่ะเราจะใช้ไอ้สัดส่วนที่เราศึกษาเนี่ยมาทำให้เขาดูเหมือนค่านอร์มหรือเหมือนค่าคนปกติมากขึ้นซะมากกว่า
อ๋อค่ะ
อืม
ส่วนสาเหตุที่เกิดคำถามที่สองนะที่บอกว่านอนตะแคงนอนอะไรได้ไหมคือจริงๆมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายจริงๆเนี่ยมันมันก็ไม่ไม่เท่ากันเยอะอยู่แล้วแล้ววิธีการที่ดูง่ายๆนะสมมติว่าจะดูว่าอ่าไม่เท่ากันจริงๆเนี่ยบางทีถ่ายรูปนึกออกไหมฮะแล้วก็ตัดรูปสักครึ่งหนึ่งนะครับงงตามทันไหมคือตัดซีกซ้ายซีกขวาให้แยกออกจากกัน
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็เอาซีกซีกขวามา mirror ก็คือทำให้เหมือนกระจกซีกซ้ายก็
อ๋อ
กระจกถ้าเกิดว่าดูแล้วสองข้างเนี่ยมันจะใช่ไหมฮะพอทำเหมือนกระจกมันก็จะเป็นหน้าของคนคนหนึ่งกับหน้าของคนอีกคนหนึ่ง
อืม
ถ้าสองรูปเนี่ยดูจะคล้ายๆเราก็คือโอเคเราไม่ได้เราไม่ได้ไม่ได้ไม่เท่ากันมากแต่ถ้าเกิดว่าเรามาแบ่งครึ่ง split หน้าเสร็จเราหน้ามา mirror เหมือนกับคนละคนสองคนเลยก็แสดงว่าเนี่ยแหละโอเคหน้าเราเนี่ยไม่ไม่เท่ากันแน่
อืม
อ๋อ
ๆก็ดูง่ายๆผมจะชอบให้คนไข้ดูเลยเอาคุณนนท์พูดมาตัดผมก็จะทำใน Photoshop ให้คนไข้ดูนะแล้วก็มา mirror แล้วก็มาแบบมันจำเอ้าเหมือนคนสองคนเลยไปเอาครึ่งหน้ามามาทำให้มันเป็น
อืม อ่า
mirror ซะ
อ่
อ๋
นะครับ
า
อ
เทียบกันอะไรประมาณนั้นครับ
ครับ
อืม
อาจารย์ครับขออีกคำถามหนึงฮะขออนุญาตอีกคำถามหนึ่งมีคุณผู้ฟังสงสัยว่าอย่างที่อาจารย์บอกแบบ open กับไม่ open เนี่ยมันมันเป็นยังไงครับอาจารย์
อืม
อ๋อครับผมมันเป็นวิธีการที่จะ เข้าไปทำผ่าตัดนะครับ
อืม
ก็จริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่านะ open ไม่ open เนี่ยเขาจะมีอีกวิธีนึงเขาเรียก semi open อีกนะแอบกลางๆลูกครึ่งระหว่าง
โอ้
open กับ close บางทีก็เป็นศัพท์เทคนิคบางทีก็ผมว่ามันเป็น
ครับ
marketing word หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่จริงๆมันก็มีเขียนไว้ในหนังสือตำราเก่าๆเหมือนกันนะครับ
อืมครับ
การทำจมูกโดย close เนี่ยโดยพื้นฐานเองเนี่ยมันมันถ้าเน้นในในเอเชียที่เน้นใช้แบบซิลิโคนเสริมกันเป็นหลักเนี่ย หลักการของมันก็คือเปิดแผล แต่ด้านในเฉยๆนะครับด้านในรูจมูกจะไม่เห็นแผลข้างนอก
อืม
เราจะเปิดข้างเดียวหรือสองข้างก็แล้วแต่หลังจากนั้นก็ทำเหลาตัวแท่งซิลิโคนให้มันรับกับทรงที่อยากได้
อืม
นะครับฉะนั้นหลักการของการทำจมูกแบบ close หรือแบบปิดเนี่ย
ครับ
ก็คือปรับแท่งซิลิโคนตามลักษณะของเนื้อกระดูกอ่อนกระดูกของคนไข้เช่นตำแหน่งนี้กระดูกเยอะเราก็ต้องปาดให้มันหวำขึ้นกระดูกน้อยเราก็ต้องใช้แท่งซิลิโคนเสริมกระดูกอ่อนสองข้างไม่เท่ากันเราจะต้องเหลาซิลิโคนให้มันข้างนี้เบี้ยวกว่าข้างนั้นนิดนึงเพื่อให้โดยรวมแล้วทดแทนกับเนื้อที่ไม่เท่ากันเนี่ยให้มันเท่ากัน
อืม
ฉะนั้นหลักการของการทำ close ก็คือปรับแท่งให้มันล้อไปกับเนื้อเยื่อของร่างกายนี่ออกใช่ไหมฮะ
ครับ
ส่วน open เนี่ยก็จะต่างกัน open ก็จะมีแผลแผลบริเวณด้านหน้าจมูกเพิ่มอีกแผลหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม
สิ่งที่เกิดจากการ open ก็คือการมองเห็นด้านในมันจะค่อนข้างชัดนะครับคือเปิดนี่มันถลกเหมือนปลอกกล้วยออกมาเลยเนี่ยใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
ปอกกล้วยออกมาเห็นข้างในแล้วก็ไปดูเนื้อกล้วยแล้วก็ไปปรับแต่งเนื้อกล้วยฉะนั้นเนี่ย
อืม
หลักการของทำจมูกแบบ open ก็คือเปิดเข้าไปเพื่อที่จะปรับโครงสร้างปรับสิ่งต่างๆปรับเนื้อเยื่อเพราะเราเห็นทุกอย่างนะฮะเห็นเนื้อเยื่อเห็นกระดูกอ่อนเห็นผนังกั้นจมูกเห็นอ่าอ่ากระดูกอ่าแข็งกระดูกอ่อนเราก็สามารถจะปรับพื้นฐานได้ค่อนข้างแน่นอนแล้วการวางแท่งซิลิโคนหรือวัสดุเสริมหรือซี่โครงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถจะวางได้ค่อนข้างแม่นยำแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่บิดเบี้ยวไปไหนเพราะว่าเราเปิดออกมาเห็นหมดแต่หลักการมันก็จะไม่ในการเหลาซิลิโคนให้มันรับกับเนื้อแล้วก็เราเห็นเนื้อหมดเราจะตัดเนื้อเกินออกเราจะเสริมตำแหน่งนั้นลดตำแหน่งนี้อะไรเนี่ยมันก็เป็นการปรับที่โครงสร้างพื้นฐาน
อืม อืม
มากกว่านะครับแล้วก็อีกนิดแถมอีกนิดนึง
ครับ
semi open เนี่ยความหมายมันก็คือเปิดจมูกสองข้างแต่ว่าไม่ได้มีแผลตรงกลางนะครับแล้วก็ทำการตัดแต่งกระดูกอ่อนอะไรได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นคำที่ใช้
อืม
เพิ่มขึ้นมาซึ่งก็อาจจะเป็นคำทาง ในตำรามีเขียนนะแต่บางท่านก็เป็นการค้าเพื่อที่จะเป็นแบบให้รู้สึกว่าเอ้ยมันมันไม่ใช่ close ธรรมดานะมันไม่ใช่แบบปิด
อืม
เกือบเกือบเปิดแต่ไม่มีรอยแผลตรงกลางขนาดอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
เรียกว่า
อาจารย์
เป็นกัน
ครับ
ครับ
อาจารย์มีคุณผู้ฟังถามว่าแล้วเราสามารถจะตอกฐานผ่านการทำจมูกแบบโค้สได้ดีเท่ากับแบบโอเพนไหมคะ
อ๋อครับขอบคุณมากคำถามนี้เป็นคำถามที่ผมเจอถามเยอะมากในคนไข้เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นมันเป็นสิ่งที่คนไข้หลายๆคนเวลาปรึกษากับหมอหลายๆท่านจะบอกว่าเฮ้ยคุณจะตอกฐานกระดูกเนี่ยคุณต้อง open เท่านั้นนะ close ไม่ได้อะไรเนี่ย
อืม
นะครับ แต่ว่าด้วยการที่ผมผมก็ ทำมาหลายเคสแล้วก็อาจารย์ที่สอนสั่งมาหรือว่าที่ร่ำเรียนมาในการทำ close หรือ open เนี่ย ไม่ได้เป็นการ limit ของการที่จะทำต่อฐานกระดูกให้มันเข้ามาโอเคการทำโดยวิธี
อืม
open เนี่ยมันเปิดมันจะมองเห็นชัดเจนว่าแนวไหนแนวไหนเป็นยังไงนึกออกใช่ไหมฮะแต่การทำด้วยวิธี
ครับ
close เนี่ยถ้าทำได้ชำนาญและดีพอเนี่ยผมว่าจะเข้าด้วยวิธีการแบบปิดหรือแบบเปิดเนี่ยการตอกฐานกระดูกให้แคบลงเรียวลงเนี่ยสามารถทำได้โดยได้ผลไม่ได้ไม่ได้แตกต่างกันมากเกินไปในมือศัลยแพทย์หรือแพทย์ที่ทำการผ่าตัดที่มีประสบการณ์มากพอครับผมในความหมาย
อื ม
นะ
อืม
ครับผม
ก็ขึ้นอยู่กับความเชี่ยวชาญนะครับอาจารย์
อืม
ครับผม
อืมครับ ก็วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับหลายเรื่องเลยที่ที่เกี่ยวข้องทั้งเรื่องของการศัลยกรรมจมูกแล้วก็เรื่องของความไม่เท่ากันของอวัยวะบนใบหน้าด้วยนะครับ
ที่ทุกคนสงสัย
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณนะคะอาจารย์
ครับผมครับผมยินดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ